วิธ in yeah. ีว no, yeah. uh. okay. mm. mm. uh. ิธีห่อสบู่ไ้ให้ี่ามีอันยต่เลยว่าสบู่น้องมาเยอะรคอนนต้องตมีสองคนรู้แต่้อมาเยอะอี่ชาโคน้อเขลุ้นแต่เามเยอีสบู่ขิงอ่ะเป็นตัวต่อ